วันนี้อยู่ที่ลาดกะบังนะครับมาปลูกแก้วจอมนู่นเลย ด้านใน ก็เดี๋ยวดูข้างในนะครับ มาดูด้านในนะว่าจะสวยไหมครับ นี่เลย มีเสาค้ำยันอยู่นะครับ เพื่อไม่ให้ต้นไม้ขยับไปไหนเวลาลมมา ตรงนี้มีบล็อกด้วย ตรงนี้ไป เอาประมาณนี้เดี๋ยวไปดูหน้าบ้าน หน้าบ้านก็จะประมาณนี้ แสงมันอาจจะย้อนหน่อยนะครับเพราะว่า มันย้อนแสง มาดูใกล้ๆ ลำต้นจะอยู่ความสูงประมาณ2 เมตรนะครับ2 เมตรนิดๆ ที่จริงที่เขาอยากได้ให้พ้นรั้วนะครับแต่ รอน้องเขาโตเดี๋ยวเขาก็พ้นนะ ก็มาต่อที่บ้านที่2ครับ เราไม่ได้ถ่ายตอนปลูก เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วมาดู นี่เลยแก้วจะจอม อันนี้ช่างจูเนียร์โมดิฟาย ช่างจูเนียร์ ข้างในเราจับ ข่าว ตรงนี้ นี่เลยข้างในมันเริ่มซับที่จริงต้องมีบล็อกหนึ่งวงนะครับแต่ อุบิเหตุไปหน่อยวันนี้ ก็เดี๋ยววันที่29ช่วงบ่ายเดี๋ยวเรามา เรียงบล็อกให้พี่เขาหนึ่งวง เป็นวงกลม ก็นี่ทีมงานเรา มาดูที่เราขุดออก
เด็กๆเขาทำกัน
อันนี้ปลูกไม่นานนะครับปลูกง่าย
เด็กๆเขาทำงานต้นนี้
แล้วเราก็จะ ไปหาที่กิน
จะไปทิ้งใส่หมู่บ้านคนอื่นเขา
ก็ประมาณนี้นะครับวันนี้ก็เสร็จภารกิจ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปมือปืนถ่าย
ไปไป